ฝนที่โปรยปรายลงจากฟ้า คอยล้างให้ใจที่ดีไม่อ่อนล้า ทุกหนทุกแห่งแดนใด ก็พัดโปรยไปเพียงพอ น้ำใจพ่อคือฝนจากฟ้า
ผมไม่เคยเชื่อเรื่องของปาฏิหาริย์ แต่จากเหตุการณ์ในคืนวันนั้น ทำให้ผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริง
ซึ่งมีความเร็ว 180 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกชายฝั่งจังหวัดสงขลา คาดว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งในวันที่ 25 ตุลาคม จึงเตือนให้ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณแนว
ไปตกใจอะไรนะแม่ พายุมันมีมรสุมพันนี้ทุกปีแหละ มันนักไอ้ได้นักหนาเลย ไม่ใช่มีได้นี่ ตับปอดแอกไปได้
ผู้ใหญ่หมู่ที่แกบอกว่าพายุอีเข้าผ่านจังหวัดนคร ซึ่งทางนี้เขาไม่เคยถูก เขาก็ไม่เชื่อ ถ้าคนโบราณเขาว่าเป็นมรสุมธรรมดา
ไม่นี่เพื่อไม่มีวิทยุ บ้านเคยมีอยู่สองสามบ้าน แต่ยายไม่รู้ เรือก็มี แต่ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์พันนี้ แม่พ่อก็แกว่าไม่เคยเห็น ต่างไรนี่สูญหมด
เมื่อผมอยู่ที่บ้าน ซึ่งผมเห็นน้ำมันเข้า ผมเป็นผิดสังเกตนะ มันแปลกกันเพราะว่าน้ำอยู่ในมันแห้งมาก ซึ่งน้ำอยู่นอกมันเข้ามาแบบนี้ ไปตามเมีย เมียใช้ไปเอาเรือมารับเด็ก ซึ่งตอนนั้นมาไม่ทันเลย มันเข้าตามหลังมาพอดีมาแค่นั้นเขา ซึ่งตกลงมารับไม่ทัน มาถึงหลายๆ เมตรแล้วบ้านช่อง ซึ่งเรือเอามาไม่ได้ น้ำมันเชี่ยว
ในความทรงจำของใครหลายคน อาจมีเรื่องราวมากมายผ่านเข้ามาในชีวิต แต่สำหรับชาวบ้านแหลมตะลุมพุกแล้ว คงไม่มีความทรงจำครั้งใด ที่ช่างโหดร้ายเท่ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเขาในคืนวันนั้น วันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 1 ทุ่มตรงของคืนนั้น มัจจุราชในเงามืดก็ถาโถมเข้าถล่มหมู่บ้านชายฝั่งอ่าวไทยอย่างบ้าคลั่ง ไม่มีใครสักคนคาดคิด คลื่นยักษ์สูงเทียมยอดสน หอบน้ำทะเลจำนวนมหาศาลเข้าถล่มบ้านเรือนในชั่วพริบตา เกือบ 3 ชั่วโมงของการกระเสือกกระสนหนีตาย ชีวิตผู้คนคนแล้วคนเล่า ถูกกลืนหายไปในท้องทะเลที่มืดมิดอย่างไม่มีสิทธิ์วอนขอ
ในช่วงเวลานั้น ที่บ้านก็มีพ่อมีแม่ พี่น้องครบทุกคนเลย รวมไปกระทั่งถึง ชาวบ้านทั้งหลายหลายๆคนเลยเขาจะมารวมกันอยู่ที่บ้านเพราะว่าบ้านผมดูจะ แข็งแรงกว่าเพื่อน ดูดีกว่าเพื่อนดู จะมีความปลอดภัยมากกว่าเพื่อน ก็เลยมารวมกันอยู่ที่นี่ พออีกสักช่วงเวลาหนึ่ง ลมมันก็จะหนักขึ้นทุก ทีทุกที บ้าน เริ่ม มีการสั่นคลอน มันเหมือนจะพังลงมา ทุกคนก็เลยทุกคนในบ้านรวมกระทั่งผมพ่อแม่ แม่ก็ อุ้มน้องคนเล็กขึ้นมา แล้วก็จูงมือผมพ่อก็จูงมือพี่สาวกับน้องสาวสองคน ทุกๆคนที่อยู่ในบ้านเพื่อนบ้านทั้งหลายก็ออกจากบ้านกันไป ช่วงจังหวะนั้นเองตอนออกจากบ้านไปนั้น ด้วยความแรงของลมด้วย น้ำที่มาปะทะหน้าผมหายใจไม่ออกเลย แล้วผมก็ สำลักอย่างแรงเลยไม่ทราบว่าเป็นเพราะน้ำฝนที่มาปะทะหน้าหรือน้ำจากคลื่นสะบัด มือจากแม่หลุดไป ความรู้สึกผมก็วูบหายไปตั้งแต่ตอนนั้น มันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์จริงๆ อย่างที่ผมเองผมก็ไม่ทราบ ผมตัวเปล่าๆเสื้อผ้าก็ไม่มีติดตัว จนกระทั่ง ตะเกียกตะกายลอยไปจนให้คุณย่าผู้ช่วยดึงขึ้นมาได้ มาจนปัจจุบันนี้ ผมก็ยังนึกไม่ออกว่า มีอะไร ที่มาช่วยให้ผมรอดตายในครั้งนี้ หรือเป็นเพราะว่า เทพยดาฟ้าดินยังต้องการให้ผมมาใช้หนี้แผ่นดินอยู่ ให้ผมมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะทำคุณประโยชน์ให้กับ ชาติบ้านเมืองต่อไป
พายุโซนร้อนแฮเรียต มหาวาตภัยร้าย มัจจุราชในความมืด ได้กลืนกินชีวิตผู้คนนับพัน นับเป็นโศกนาฏกรรมครั้งที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะกับชาวบ้านแหลมตะลุมพุก ซึ่งลักษณะพื้นที่เป็นแหลมยื่นลงไปในทะเล ไร้ซึ่งสิ่งกำบัง ที่นี่แทบไม่เหลือใครให้รอดชีวิตมาให้เห็น รวมทั้งครอบครัวของสุวิทย์ที่ต้องสูญเสียคนที่รักไปถึง2 คน
ผมเองตอนนั้น แม้กระทั่งเด็กเราก็ มันความตระหนึกความตระหนกตกใจความตื่นกลัว มันก็ผมเห็นพ่อตาแดงๆพ่อผมโดยเฉพาะพ่อผมเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งมากเก็บความรู้สึกอะไรอะไรได้ดีมาก บางครั้งผมก็เห็น พ่อร้อง โดยที่แอบไม่ให้พวกเราเห็น คือพ่อไม่อยากที่จะทำลายขวัญทำลายกำลังใจเรา เราสามคนพี่น้อง ก็กอดกันแล้วก็ เหลียวซ้ายแลขวาคนอื่นเขามีพ่อมีแม่กันหมดเราไม่มี เราหาแม่ไม่เจอช่วงนั้น ผมร้องไห้ พี่ก็ร้อง
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเห็นความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัสของพสกนิกรของพระองค์ท่านในยามนี้ วันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 หลังมหาวาตภัยแหลมตะลุมพุกเพียง 2 วัน พระองค์ทรงออกอากาศผ่านวิทยุ อส. พระราชวังดุสิต ชักชวนให้ประชาชนร่วมบริจาค โดยทรงดนตรีให้คนที่ขอเพลงและร่วมบริจาคเงิน ทรงมอบหมายให้กรมประชาสงเคราะห์รีบนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางภาคใต้โดยด่วน และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้น สืบมาจนถึงปัจจุบันนี้ เมื่อขาดแม่ ภาระหนักจึงตกอยู่ที่พ่อที่ต้องดูแลอีกสี่ชีวิต ในสภาพที่เรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัว ลำพังอาชีพประมงกับเรือหางยาวลำเล็กๆ ก็แทบจะไม่พอจุนเจือครอบครัวอยู่แล้ว ภาพที่พ่อต้องเสี่ยงอันตราย วิ่งเรือออกไปไกลๆ เพราะปลาที่เคยชุกชุมชายฝั่ง ถูกคลื่นยักษ์ทำลายจนหมดสภาพความอุดมสมบูรณ์ สุดท้ายพ่อจึงตัดสินใจส่งเขาไปอยู่กับลุงที่อำเภอท่าศาลา เพื่อจะได้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน
ลูกนะ แลแต่น้องให้ดีๆ ลูกนะ ออกไปหาปลาหาเงินมาซื้อข้าวสารกินลูกนะ ไปอยู่กับลุงก่อนลูกนะ ถ้าอยู่กับพ่อ พ่อไม่มีโอกาสที่ให้ลูกได้เรียน
ด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกล และด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้น ได้ชุบชีวิตใหม่ให้เด็กๆ ที่ต้องสูญเสียพ่อและแม่ เด็กที่ต้องกลายเป็นกำพร้าในชั่วพริบตาจากมหาวาตภัยในครั้งนั้น ได้กลับขึ้นมามีชีวิตใหม่ โดยทรงพระราชทานทุนการศึกษา และรับเป็นนักเรียนทุนพระราชทาน ให้เรียนต่อจนสุดความสามารถ โดยไม่ต้องกลับมาใช้ทุน เช่นเดียวกับเด็กชายสุวิทย์ ที่ได้รับพระเมตตาจากพระองค์ในครั้งนั้นด้วย
วิทย์ ลูกตั้งใจเรียนลูกนะ แต่เรียนให้สูงๆ นะ หวังในหลวงก็ให้โอกาสเราแล้ว
กับภาพความทรงจำที่หนักเกินวัย และต้องจากพ่อแม่มาไกลเพื่อได้มีโอกาสเรียนหนังสือ สำหรับเด็กหลายคนอาจเป็นรอยต่อของชีวิตที่ทำให้อาจเดินผิดทางได้ง่าย แต่สำหรับสุวิทย์แล้ว ความรู้สึกเหล่านั้นกลับกลายเป็นพลังให้เขามุมานะที่จะเรียนให้ดีจนได้ เพื่อเอาความรู้กลับไปช่วยพ่อ
ความรู้สึกของช่วงที่ผมต้องไปเรียนนั้นก็รู้สึก เหมือนกับว่าเราต้องไปอยู่อีกโลกโลกหนึ่ง เราจากพ่อจากแม่แม่จากพี่น้อง จากทุกคนไปเนี่ย มีความ สลดหดหู่แต่ด้วยกำลังใจ ที่พ่อที่ญาติพี่น้องทุกคนให้ ว่าเราจะต้องไปเพื่อความสำเร็จ เพื่อที่จะต้องกลับมา ก็ทำให้มีพลังที่จะต่อสู้ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ความเด่นของโรงเรียนนั้น ต้องให้เราเป็นคนเข้มแข็ง ต้องช่วยเหลือตัวเอง ต้องมีระเบียบวินัย ก็มีอยู่หลายๆครั้งครับที่ผมต้องแอบร้องไห้อยู่ ไม่ให้เพื่อนเห็น ไม่ให้เพื่อนว่าได้ว่าเราเป็นคนอ่อนแอ สิ่งที่ทำให้ผมต้องสู้ เพราะผมได้รับกำลังใจ ได้รับแรงบันดาลใจ จากครอบครัวจากญาติพี่น้อง จากสภาพความเป็นอยู่ของตัวเอง ผมต้องเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าผมมาจากไหน ผมเป็นใคร ผมมาเรียนที่นี่ มาเพื่ออะไร ผมต้องมุมานะ ในตรงนี้ ลองนึกภาพกลับไป ถ้าหากว่า คนที่พ่อแม่ คนที่ญาติพี่น้องคาดหวัง ไปเรียน แล้ว ประสบความล้มเหลวกลับมา เขาจะมองกันอย่างไร ประกอบกับ ผมได้รับพระราชทานทุน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ จากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จุดนี้ เป็นสิ่งที่เตือนผมอยู่ตลอดเวลาว่า ผมต้องทำให้ดีที่สุด ต้องทำหน้าที่ ของตัวเอง ให้ดีที่สุด จะต้องทำให้ประสบผลสำเร็จ จะต้อง เป็นคนดีในสังคม และถ้ามีโอกาส ต้องช่วยเหลือสังคมเท่าที่เรามีกำลัง อย่างเต็มความสามารถ สิ่งเหล่านี้แหละครับ เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผม ต้องต่อสู้ ตั้งแต่เด็กมาจนปัจจุบัน
เฮ้ยพวกเราสวัสดีเว้ยวันนี้อาจารย์ตาวรไม่มาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป
ไปไหนน้ำมาไปช่วยไอ้วิทย์ไปกัน
ไอ้วิทย์มันเด็กเรียนเอาจ้างมาชุดมันก็ไม่ไปวิทย์ไปไหม ไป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  ไปไป
คนเราลองได้ตั้งใจดีทำดีมีความมุมานะ ไม่ว่าโชคชะตาจะเล่นตลกให้เผชิญชะตากรรมอย่างไร ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นได้เสมอ เด็กชายตัวเล็กๆจากตำบลบ้านแหลมตะลุมพุกที่ชีวิตเกือบจะกลืนหายไปกับคลื่นยักษ์ จากที่เคยเป็นกำพร้าที่ต้องสูญเสียแม่และน้องชายในครั้งนั้น ก็ดูเหมือนจะพลิกผันชีวิตที่จมดิ่งให้กลับยืนหยัดขึ้นมามีชีวิตใหม่ได้ ก็ด้วยน้ำพระราชหฤทัยจากพ่อหลวงของแผ่นดิน และจากผลการเรียนที่ดีมาก พอที่จะกำหนดความสบายให้กับชีวิตตัวเองได้ หากเลือกที่จะทำงานกับบริษัทที่ยื่นข้อเสนอด้วยค่าตอบแทนที่คุ้มค่า แต่สำหรับอาจารย์สุวิทย์ ณรงค์ฤทธิ์ ท่านได้ตัดสินใจไว้แล้วตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณรับเป็นนักเรียนทุนพระราชทาน ว่าจะอุทิศความรู้ ความสามารถที่ร่ำเรียนมาเพื่อก่อประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่น ให้เหมือนกับชีวิตของตนเองที่ได้รับตลอดมา 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 พายุไต้ฝุ่นเกพัดขึ้นฝั่งที่จังหวัดชุมพร สร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนและคร่าชีวิตผู้คน อาจารย์สุวิทย์ได้นำนักศึกษาแผนกช่างก่อสร้าง 30 คน ร่วมกับคณะอาจารย์แผนกช่างก่อสร้างวิทยาลัยเทคนิคกระบี่อีก 5 ท่าน ลงไปช่วยชาวบ้านสร้างที่พักและโรงพยาบาลประทิวนานถึง 1 เดือนเต็ม ด้วยเพราะรู้และเข้าใจดีถึงความรู้สึกของชาวบ้านที่ต้องทุกข์ทรมาน และกำลังรอคอยความช่วยเหลือ เพื่อให้ผ่านพ้นฝันร้ายที่เขาจะต้องจดจำไปชั่วชีวิต